มีแต่เคลมคดีคนอื่น ก็ศาลตัดสินมาแล้ว มาลีจะขอโทษเขากี่โมงล่ะคะมาลี ก็ไม่เห็นมีใครทำอะไรเธอได้ ก็ตอนนี้อยู่ในกระบวนการทำงานของศาลอยู่ ในเมื่อศาลเขาตัดสินมาแล้ว ทำไมถึงไม่ขอโทษล่ะคะ จะเรื่องอะไร ก็ต้องขอโทษก่อนค่ะ เพราะศาลชั้นต้น เขาตัดสินให้เธอ ขอโทษอีกกี้ และอีกอย่างต้องลงหนังสือพิมพ์ด้วยนะจ๊ะ แต่ก็ไม่ทำ ทีของคนอื่นมาขอโทษ ติ่งรีบเคลมทันที ฉันนึกไม่ออกว่า มาลีเป็นศัพท์แทนตัวใคร แต่พอรู้ได้ว่า เป็นศัพท์แทนตัวของคนมั่นหน้ามั่นโหนก และไม่ยอมรับความจริง ศาลตัดสินก็ต้องทำตามคำสั่ง ถึงจะอุทธรณ์ก็ต้องทำตาม น่ะไม่เกรงกลัวใครเลยเหรอคะ ถึงได้ทำแบบนี้ ถ้าอยู่แบบนี้อีกต่อไป ความมั่นก็ไม่มี ทีท่าจะลดน้อยถอยลงเลยนะคะ ต้องทำตามคำสั่งค่ะ ถึงเวลาที่ต้องขอโทษ ก็ต้องขอโทษ อุทธรณ์แล้ว ถ้าเขาเห็นว่าเธอไม่สำนึก ในความผิดที่กระทำลงไป เขาก็อาจจะเพิ่มโทษเธอก็ได้นะ จะแค่ขอโทษ และรอลงอาญา อาจทั้งขอโทษ และไม่รอลงอาญาอีกต่อไปก็ได้ สิ่งไหนควรทำ ก็ต้องทำค่ะ ไม่ใช่วันๆ เอาแต่โพสต์อวดผัวเด็ก อวดผัวเด็กแบบนั้น อวดผัวเด็กแบบนี้ มันมากค่ะ ชมกันไม่เลิก หญิงในศักดิ์ศรีเหรอคะ รวยมาก ดังมาก มีแฟนเด็ก เขาบอกว่าเขาไม่ผิด เขาโดนกระทำอยู่ฝ่ายเดียวนะคะ ทุกคนต้องจำไว้ด้วย นางบอกว่านางไม่ผิดนะ นางโดนกระทำอยู่ฝ่ายเดียว และคนที่มากระทำนาง ส่วนมากนางก็จะบอกว่า เป็นอดีตผัวทั้งนั้น ทำอะไร นึกอะไร ขี้ไม่ออก กินข้าวไม่ได้ ก็บอกอดีตผัว จ้างคนมาทำไว้ก่อน ติ่งนาง ก็มันนามันโหนก บอกทุกคน บอกทุกเพจที่เข้ามาด่านาง เป็นเพราะรับจ้างมาจากอดีตผัว เรื่องนี้ไม่เกินจริง นางจะพูดอยู่ตลอด ว่านางโดนกระทำ นางโดนเหยียบ แต่เหยียบยังไงนางก็ไม่ยอมจมนะ นางบอกว่าเหยียบนางยังไง นางก็โผล่ขึ้นน้ำมาได้อยู่ดี นางมั่นใจในตัวเองสุดๆ ว่าแต่นาง ก็มั่นใจนะ ว่าอดีตผัวทำอะไรนางไม่ได้ แต่ทำไม ตอนนี้นางถึงเครียด ถึงขั้นเครียดมากๆ กับคดีห้าล้าน และคดีที่ดิน เพราะนักกฎหมาย และทนาย เขาก็แนะนำทางออกให้นางแล้ว สู้ไป มันก็ไม่ชนะ แถมอาจได้ติดคุกเพิ่มด้วย เพราะเขาให้นับโทษรวมกันกับคดีเก่าของอีกี้ ถ้าไม่ขอโทษ มันจะมีผลทำให้นางติดคุก เพราะคดีที่ผู้ใหญ่บ้านฟ้อง นางก็มีทีท่าว่าจะแพ้อีก ถ้าไม่ขอโทษ ไม่สำนึก หลอกเข้าไปกินข้าวแดงได้เลย คนเขาก็เตือน เพราะเขาหวังดี อยากให้นางมีชีวิตอยู่ข้างนอก ได้อยู่ดูลูกของนาง ถ้านางรักลูก นางก็จะได้อยู่กับลูก แต่ถ้านางรักผัวใหม่ นางก็อาจได้เข้าไปนอนอยู่ในคุก เพราะผัวใหม่มันแนะนำแต่ละอย่าง เสี่ยงคุกเสี่ยงตลาดทั้งนั้น จัดหาทนาย จัดหาทีมงาน มาเสี่ยมมาสอน ให้มันต่อสู้ฟาดฟัน กับสิ่งที่มันไม่มีทางเป็นไปได้ ลองคิดภาพดูนะ คนเราเมื่อมันรู้อยู่แก่ใจแล้วว่ามันทำผิด และมันไม่มีหลักฐานอะไร ที่จะนำไปต่อสู้คดี ที่จะให้มันชนะได้ มีแต่พยานหลักฐานเท็จ ที่มันจะทำขึ้นมา ต่อไปมันจะโดนโทษหนักกว่านี้ ทั้งปลอมแปลงเอกสาร หลอกลวงราชการ ทั้งที่มันก็รู้ว่า คดีห้าล้าน เขามีหลักฐานแน่น แน่นจนเขามั่นใจว่า ถ้าฟ้องแล้วเขาต้องชนะ ไม่อย่างนั้นเขาไม่ฟ้อง อุตส่าห์บินไปถึงเกาหลี อัพหน้าใหม่ทั้งผัวทั้งเมีย แต่สมอง มันยังมีขี้เลือดเต็มไปหมด หน้าหยาบกระด้าง ไม่เคยสลดกับอะไรทั้งนั้น นางไม่มีความมั่นใจ ในเรื่องที่กำลังโดนอยู่ตอนนี้ แต่สิ่งที่นางมั่นใจที่สุดคือตอนนี้ นางมั่นใจว่าตัวเองมีผัวเด็ก และครอบครัวผัวเด็กจะอยู่ข้างนาง หารู้ไหม ผัวเด็กและครอบครัว มันคือตัวสูบของแท้ มันมาเพื่อสูบ มันมาเพื่อส่งหนักเข้าคุก มันวางไว้หมดแล้ว ถ้าหนักไม่อยู่ต่อ และนางไปอยู่ในคุกกี้ พวกมันจะได้ส่วนแบ่งอะไรไปบ้าง ไม่ว่าจะเป็นบ้าน ไม่ว่าจะเป็นรถ ไม่ว่าจะเป็นที่ดิน มันได้ดูแลครอบครองเกือบทั้งหมด และมันก็จะบอก จะเสียมว่า มันจะดูแลไว้รอ มันคงดูแลไว้รอหรอกนะ เพราะพฤติกรรมมัน เวลาไม่อยู่กับเมียตัวเอง มันก็มีพฤติกรรม ขอดูกี่สาว น่ะทำตัวให้เขาแซะเอง คนทั้งประเทศและนอกประเทศ เขารู้เช่นเห็นชาตินางหมดแล้ว เขารู้ว่าสอดอนางเป็นอย่างไร เขารู้กำพืชของนาง สร้างตำนานตลอดไป แล้วยังจะมารีวิว บอกว่าผัวเด็ก ดีแบบนั้นเอาใจแบบนี้ ทำไมเราเจอกันช้าไป ถ้าเจอก่อนหน้านี้มันก็ไม่เอากันหรอก เพราะมันยังไม่มีเงินสองร้อยล้าน ที่มันเจอตอนนี้ เพราะมันมีเงินสองร้อยล้านไงจ๊ะ มันได้เจอกัน แล้วไม่ต้องบอก ว่าคนทั้งประเทศเขาแซะ ก็เธอมันเขียวเอง เธอเขียวคนเดียว ไม่ต้องบอกว่าเขาแซะเพื่ออะไร ก็เห็นเห็นอยู่ว่า พฤติกรรมเธอ มันใช้ไม่ได้